พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
หันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานะคาทายโยภนามะเสง อิมินาปุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณอาจาริโยปการาชา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาชยาตกา ทางพ่อแม่และปวงญาณสุริโยจันทิมาราชา สุนจันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาญพระมมาราชอินทาจา พรหมาและอินทรานโลกปาลาจเทวตา ทางถวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตรมัชฌตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องพรานสัมเพสตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตัว ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังบาเปทะโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญกรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจวาเราพันได้ซึ่งการตัดตันหุปาทานาเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัมปทาเยวามาลายสิ้นจากสันดานยันทาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโนกาสังโอกาสจะพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายร่างความเพียรโจม พุทธาธิปวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรนานธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโรมะมังโทพระสงฆ์ที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชะบุญทั้งสิบปอง มาโรกาสังละ